นิทานธรรมชาดก ภาษาอีสาน โดยพระครูสุวรรณธรรมรักษ์ ปทกุสลมาณวชาดก ว่าด้วย ภัยที่เกิดแต่ที่พึ่งอาศัย เนื้อหาสาระจะเป็นจังไดนั้น โปรดติดตามได้เลย บัณฑิตในก่อนก่อนพูนนะจำรอยเท้าในอากาศก็ได้บุนะ อัศจรรย์เป็นตะงึดกว่านี้ กุดุมพีก็เลยกราบทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้านั้นทรงตรัสเรื่องราวในอดีต พระพุทธองค์จึงทรงนำเรื่องในอดีตนั้นมาสาธกให้กุดุมพีกับลูกชายฟัง พระพุทธเจ้าตรัสว่าในอดีตกาลนานมาแล้ว เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระองค์มีพระอัครมเหสีพระองค์หนึ่ง สวยสดหยดย่อยงดงามมาก แต่ว่า พระมเหสีนั้น ประพฤตินอกใจ ไปเป็นชู้มีชายอื่น เมื่อพระเจ้าพรหมทัตตรัสถาม พระนางกัสสบถสาบานว่า บ่เด้อบ่เด้อบ่เคยนอกใจผู้ใดเด้อ คันม่อมฉันประพฤตินอกใจพระองค์นะ ขอให้ม่อมฉันเนี่ยตายไปแล้วได้ไปเกิดเป็นนางยักษินีให้มีหน้าคือกันกับม้าโลด เอาละบัดที่นี้ วันเวลาผ่านไป ในที่สุด พระนางก็ได้สิ้นพระชน ได้ไปเกิดเป็นนางยักษินีที่มีหน้าตาคือกันกับม้าอีหลี เกิดอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่งอยู่ในคูหา จับมนุษย์ที่สัญจรไปมาในดงใหญ่ ที่เขาเดินทางจากปากดงไปถึงปลายดงนั้นเคี่ยวกินเป็นอาหาร ได้ยินว่านางยักษินีนั่นนะได้ไปบำเรอท้าวเวสสุวรรณอยู่3 ปีจึงได้รับอิสระ เมื่อได้รับอิสระจากท้าวเวสสุวรรณแล้วเพิ่นก็ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณให้มีสิทธิ์ในการเคี่ยวกินมนุษย์ที่เดินทางผ่านไปในดงป่านั้นที่มีพื้นที่30 โยชน์กว้าง5 โยชน์นี่แหละคือสมบัติที่ท้าวเวสสุวรรณมอบให้แก่นางยักษินีให้เป็นกรรมสิทธิ์ของนางผู้ใดย่ำกลายผ่านเข้าในดงดอนนั่นจับกินเป็นอาหารได้เลย อยู่มาเมื่อหนึ่ง พราหมณ์เป็นผู้มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย มีโภคทรัพย์มากมายเลย มีบริวารแวดล้อมมากมายเลย จำเป็นมากต้องเดินทางผ่านดงนั้น นางยักษินีได้กลิ่นมนุษย์แล้วมาอย่างรวดเร็วเลย บริวารเห็นเขาเห็นนางยักษินีเขาตกอกตกใจแตกตื่นแลนหนีทิมเจ้านายไปเบิด ด้วยความเร็วของนางยักษินี ทุกคนหนีบ่พ้นถูกจับกินเป็นอาหาร และแล้วนางยักษินีจ้องตาเขม็งที่พราหมณ์รูปหล่อ นางมาจับที่โตพราหมณ์นั่น จับให้นอนบนหลัง จะนำไปสู่คูหา เมื่อนางยักษ์ถืกเนื้อต้องโตกับพราหมณ์นั่นแล้ว เกิดความสิเนหาในพราหมณ์นั่นด้วยอำนาจของกิเลส นางจะเอาไปที่ถ้ำ ในที่สุด ทั้งสองก็มีความรักต่อกัน นางก็ให้พราหมณ์นี่เป็นสามีของนาง ทั้งสองอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางยักษ์จะเที่ยวไปจับกินมนุษย์ เมื่อกินแล้วบ่พอ ถือเอาเสื่อเอาผ้า เอาข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันน้ำเผิ้งน้ำอ้อยเข้ามานำ มาปรุงเป็นอาหารที่มีรสชาติแซ่บๆ มัดใจสามีว่าซั่น ส่วนตนเองก็เคี้ยวกินแต่เนื้อมนุษย์ ในเวลาที่นางจะไปไสมาไสไปหาอยู่หากินก็ตาม นางจะเอาหินนั่นนะ แผ่นบักใหญ่เลย ปิดประตูถ้ำไว้ก่อน แล้วนางจั่งไป สาเหตุเพราะว่านางนั้นย้านพราหมณ์หนี เอาละ เมื่อนางยักษินีกับพราหมณ์รูปหล่อได้อยู่นำกันอย่างปรีดาปราโมทย์จั่งซี้ ก็ต้องมีลูกนำกัน พระโพธิสัตว์เคลื่อนจากฐานะที่พระองค์เกิดแล้วมาถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางยักษินีนั้น พุ้นละล่วงไป 10 เดือน นางยักษินีก็คลอดบุตร นางได้มีความสิเนหาในบุตรและก็ในพราหมณ์มาก ได้เลี้ยงดูคนทั้งสองเป็นอย่างดีเลย